คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะก็มีผู้บริหารเนี่ยส่งเสริมในเรื่องการใช้เทคโนโลยีค่อนข้างมาก แต่เดิมเนี่ยเราใช้แค่บอร์ดที่เป็นกระดานธรรมดานะคะครูก็เป็นผู้สอนอย่างเดียวสำหรับ Interactive Board เนี่ยนะคะหรือ Interactive Projector เนี่ยครูว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจอันหนึ่งสำหรับในปัจจุบัน
สำหรับ Interactive Projector เนี่ยนะคะครูว่ามันก็เป็นนวัตกรรมใหม่เด็กๆชอบมากเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าเด็กๆก็จะสนุกสนานว่าเขาได้แสดงออกยิ่งบอกว่าให้ออกมาเขียนหน้ากระดานเนี้ยเขาจะแข่งกันออกมาเขียนเลยชอบเขียน ปากกาที่สามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยทำให้เราสามารถเน้นข้อความสามารถบอกตรงไหนสำคัญตรงไหนไม่สำคัญอย่างนี้เราสามารถที่จะเน้นออกมาได้ดึงออกมาได้เลยทำให้เด็กเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ผมได้เอาไปทำโจทย์เลขนะครับ เกี่ยวกับเลขาคณิตครับเกี่ยวกับการสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ พอได้ใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายมากกว่าใช้ปากกาธรรมดาครับ สามารถสร้างรูปได้หลายรูปมากกว่า
ก็ มันตื่นเต้นนะครับตอนออกไปเขียน ตรงนี้มันใช้มือเปล่าได้มันไม่ต้องใช้อะไรเลยอะครับ
สามารถทำให้การเรียนสนุกขึ้นได้ครับ โดยที่แข่งกันหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็สามารถทำให้วาดรูปได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติครับ
ใช้นิ้วไป เขียนได้ตามใจชอบเหมือนกับกระดานจริงครับ
ทำให้นักเรียนได้เห็นชัดขึ้นเนื่องจากเป็นโปรเจคเตอร์ที่สามารถฉายได้ภาพขนาดใหญ่ แล้วก็ทำให้การเรียนการสอนนั้นสนุกขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับ
ประเทศไทยเราจะเข้าสู่นะคะ AEC เนี่ยการที่นำเอา Interactive Projector เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นวิธีทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะไปแข่งขันกับเขาได้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนักเรียนระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมนักเรียนของเราไว้ก่อนเนี่ยเราก็น่าจะได้เปรียบ
คือในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ Interactive Projector เนี่ยก็มีส่วนช่วยในการสร้างกิจกรรมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการมีส่วนร่วม เพราะนักเรียนเนี่ยได้แสดงออกเด็กและครูก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ ในเรื่องของบทบาทความเป็นผู้นำคือเขาสามารถออกมานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ก็ทำให้การเรียนการสอนน่าสนใจขึ้น อาจจะไม่น่าเบื่อเหมือนก่อนอย่างเงี้ยนะคะ